วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาไปบรรยากาศสบายๆไปทะเล แล้วก็พาไปแก้ปีชงด้วย วันนี้เราจะไปหลายที่ไปโซนอ่างศิลากันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แก้ปีชงเสร็จแล้วก็เราก็จะไปคาเฟ่
โอ้คาเฟ่นี่เก๋มากไม่คิดว่าอ่างศิลาจะมีคาเฟ่สวยๆแบบนี้ไม่ใช่แค่เก๋นะสวย luxury มากๆแต่ตอนนี้ที่เรายังไปไหนไม่ได้เพราะว่าคุณนายเธอยังไม่มาค่ะอีกหนึ่งสาว
ใช่
น้องนนนี่ยังไม่มาเนี่ยประจำเลยค่ะคุณผู้ชม
กำลังเลย
เพราะว่าเธอเป็นคนเยอะนิดนึงนะคะ
ฮัลโหลทุกค
อ่ะฮัลโหล
น ทำแบบ
มาเป็นไงจ๊ะสวยสมกับที่รอคอยมา
สวัสดีค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
ค่ะแล้ววันนี้นะเพื่อนนนนี่เพื่อน้องเบนซ์โดยเฉพาะนะคะ ก็เลยแบบมีรถบริการค่ะ Siam to go เขาส่งมาบริการเราสบายสบายเพราะว่าเราจะได้เมาส์กันไปไม่ต้องขับ ไปถึงก็ลงไปสวยๆหน้าไม่มันเนาะงั้นพร้อมไหม ตอน
พร้อม
อ่ะถ่ายค่ะพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมแล้วไหมคะงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ตำบลอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี feel หมู่บ้านชาวประมงริมทะเลค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเขามีชื่อเสียงด้านการทำครกหินและก็ผลิตภัณฑ์จากทะเล ทั้งอาหารทะเลสดและก็ตากแห้ง ซึ่งทุกวันนี้นะคะ อ่างศิลามีจุดเช็คอินฟินๆหลายที่เลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเช็คอินชมวิวหรือไปที่อื่นๆนะคะ เราควรจะเริ่มกันด้วยการเสริมสิริมงคลกันก่อนค่ะ เราจะไปกันที่ศาลเจ้าหน่าจาไทจื้อนะคะ หรือถ้าเรียกเป็นทางการว่าวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่เราพามาที่เนี่ยก็เพื่อมาเสริมสิริมงคล เพราะว่าต้นปีนะคะ
แล้วก็ปีนี้นะคะ ใครที่ปีชงนะคะ ปีชง 100%ก็คือปีละกานะคะ เพราะว่าปีนี้มันคือปีเถาะปีชง 100%คือปีละกา แล้วก็มีปีเถาะด้วยกันเองด้วย ปีมะโรง แล้วก็
ปีชวด
ปีชวด
ค่ะแล้วเกิดปีอะไรนะนี่ ไม่บอก
ไม่บอก
เดี๋ยวรู้อายุ
เราก็มาไหว้กันตั้งแต่ต้นปีเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะก็เลยอยากให้มาแล้วที่นี่ในเรื่องของสถาปัตยกรรม เป็นคนชอบไม่ใช่เหรอการตกแต่งสวยมาก
เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนงั้นเราก็ไปชม ข้างในก่อน
ใช่สถาปัตยกรรมสวยมาก
ไปกินกาแฟกันค่ะข้างในสวยมาก
ศาลเจ้าแห่งนี้มีความสวยงามตระการตามากๆเลยนะคะ สร้างด้วยศิลปะแบบจีน มีองค์เทพเจ้าปางต่างๆ มากมายค่ะ เดิมที่นี่นะคะเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ ด้วยความเคารพศรัทธาของผู้ที่มากราบไหว้ ด้วยเชื่อกันว่าให้โชคทางด้านการค้า ทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เสามังกรความสูง 36 เมตร มีมังกรพันเสา 9 ตัว มีความหมายถึงดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ดวงค่ะ วิหารชั้นที่ 1 ประดิษฐานพระกสิติคันโพธิสัตว์ ชั้นที่ 2 ประดิษฐานองค์เทพเจ้าหนาจาไทจื้อทั้ง 3 ปางเลยนะคะ ชั้นที่ 3 ประดิษฐานองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ชั้นที่ 4 ชั้นนี้สูงสุดนะคะ ประดิษฐานองค์ประธาน หรือพระศรีสักยมุนีพระพุทธเจ้าค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วด้วยค่ะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศร้าน
ใช่
ค่ะ
อันนี้เรามาที่ร้านไหนคะ
ร้านนี้คือร้านคาร์ค่ะ
คาเฟ่นะคะ
ค่ะ ร้านนี้จะมีความ luxury แต่ก็เป็นแบบเหมือน unique เนาะมีความแตกต่างจากร้านอื่นๆ จะขนาดไหนปังขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
TAAB Café and Seafood by Sleep Cat Family ที่นี่นะคะ เขาตกแต่งบรรยากาศแบบชนเผ่า ที่เราเหมือนยกเอาทุ่งสวาน่ามาไว้ที่นี่กันเลยทีเดียวค่ะ ทานอาหารท่ามกลางป่าชายเลน โอ้โห บรรยากาศมันฟินมากเลยค่ะคุณผู้ชม กุ้งแม่น้ำยักษ์กุ้งไซส์ใหญ่นำไปย่างเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสแซ่บค่ะ ปอเปี๊ยะยักษ์ผักโขม เต็มไปด้วยผักโขมที่เรานำไปผัดรวมกับครีมและเบคอน ห่อด้วยแป้งตอร์ติญา พิซซ่าซีฟู้ดอัดแน่นด้วยปลาหมึก กุ้ง และหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆค่ะ นิวยอร์กชีสเค้กเสิร์ฟพร้อมซอสบลูเบอรี่ที่ทางร้านกวนซอสเองเลยนะคะ ตัวเค้กจะมีความเปรี้ยวจากตัวชีส แล้วก็หวานตัดปลาย อร่อยกลมกล่อมลงตัวเลยค่ะ บานอฟฟี่ครับ มีความพิเศษก็ตรงที่ดีไซน์ความแปลกใหม่จากบานอฟฟี่ มาที่นี่ตัวนี้ต้องสั่งเลยค่ะ ลิ้นจี่เบอร์รี่ม็อกเทล มีความเปรี้ยวอมหวาน ดื่มช่วงบ่ายเย็นจะได้ความสดชื่นสดชื่นค่ะ อูบาบา กาแฟโบยโซดาชื่อเก๋ๆ สดชื่นเมื่อได้สัมผัส อันนี้เอกลักษณ์ของทางร้านเลยค่ะ Moonlight Cocktail แนะนำเลยนะคะตัวนี้ สำหรับตัวนี้หวานเปรี้ยว ดื่มเบาๆ อร่อยอร่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะพอก่อนกลับเนี่ยตามธรรมเนียมเราต้องซื้อของฝากดีกว่าค่ะ
นี่นะคะคือตลาดสะพานปลาอ่างศิลานะคะ
เป็นตลาดที่ใครๆก็รู้จักใช่ไหม
ดีค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้ไปซื้อของไปฝากคุณแม่ด้วย
อ๋อได้ค่ะได้เชิญเลยค่ะตามมาเลย
จะทานเลี้ยงหรือว่าจะฝากเขาค่ะ
นอกจากที่นี่มีครกแล้วนะคะ ก่อนกลับแล้วก็คือพวกเนี้ยค่ะปลาหมึก
หรือของแม่คะตัก
จะมีหลายแพ็กเกจหลายแบบนะคะเนี่ย
ที่ให้พี่ลองตักสอง 3 กิโล ใช่ค่ะ
โอเค
ตลาดสะพานปลาค่ะ เป็นของแห้งนะคะ โซนของแห้งสะพานปลาเป็นหลังคาแดงค่ะ กับหลังคาน้ำเงิน แล้วก็จะมีโซนของสด ก็จะมีตลาดประมงพื้นบ้านค่ะ มีท่าเทียบเรือประมงค่ะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทริปดีๆแบบนี้ค่ะ Siam to go Limousine Service ที่ให้เราได้นั่งรถสบายๆ ไม่ต้องขับสวยๆเนาะค่ะ
ใช่
แล้ว EP หน้า
เราจะไปไหนกันต่อเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามนะคะว่า EP หน้าเราจะไปไหนกันต่อใช่
ใช่ หรือจะเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ว่าอยากจะให้เราไปที่ไหนเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนทำท่าประจำตัวของเรากัน 1 2 3 GOPA
ก็ป้า ไป
Siam to go Limousine Service